แบบนี้เป็นแบบยิงปืนใน Roblox ที่โคตรมัน ภาพสไตล์แปลกใหม่ มีปืนให้เล่นเยอะมาก สามารถแลกปืนจากตู้ได้ และจบด่านมีบอสด้วย แต่รู้ว่าแบบนี้มันแค่ไหนไปดูกันเลย โอ้โว้โว้โว้โอ้โอ้เยอะ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Mercury วันนี้เราอยู่กับ map Pizza Game นะ มาดูว่าเกมนี้เล่นยังไงมา play เฮ้ย มาแล้ว โอเค ให้เรากด Tab เพื่อ Open เมนูนะเมนูอ่านยากมาก มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีบอส มีบาบาบา โอเค เรามีปืน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รีกระสุนได้เฮ้ยเฮ้ย โอเค นี่เปิดได้ไหมไม่ได้ โอเค เราจะไปห้องนี้ Pizza Game เราออกมาด้านนอกนะจะเป็นโบสถ์ โอเค มา เปิดประตูได้ปะ เปิดไงวะ ไม่ได้ เปิดไม่ได้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเอ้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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเต็มหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไร อุ้ยโอ้ยเมนูเต็มไปหมดเลยเฮียอ่านไม่ออก โอ้โห ภาษาอาหรับิกโอ้ยเฮียลูกซอง โอ้ย ยิงกูเหรอไอสัตว์กด X เพื่อโยน weapon อ่ะเฮ้ยคาตานะเฮ้ยมาดิสัตว์ เฮ้ยปืนกลโอ้ my god ปืนกล อ้าวเฮ้ยมีหมดได้ด้วยเหรอ โอ้ยมาดิสัตว์ มาดิสัตว์อุ้ยอะไรวิญญาณว้าววิญญาณ มาดิ ไม่เฮีย ไอ้เฮ้ย อุ้ยอุ้ยปืนหมดแล้วปืนหมดแล้วไม่เป็นไร duo shot เฮ้ยนี่ไง อ๋อ weapon dual shot quad shot คาตานะอันนี้เป็นอาวุธที่เราเคยใช้แน่ๆมา เฮ้ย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 กระสุนมาเลย อุ้ยอุ้ยยิงระเบิดได้ ยิงระเบิดได้ก็สวยสิครับมา วิญญาณเต็มเลย เฮ้ยเราโยนไม่ได้เหรออ๋อต้องมีอาวุธอันอื่นโอเคไหนดูซิในเซเว่นมีอะไรมั่ง อุ้ยมีอาวุธนี่ไง <laughs> โยนได้แล้ว ได้อะไรวะปืนเลยว้ายเฮียพ่อมึงไงสัตว์ โอเคโอเค ปืนนี้โคตรโหดไอ้นี่ปุ่มอะไรวะ ไอ้นี่ปืนเดียวกันนี่หว่าเอ้าจบแล้ว เฮ้ย2 นาที ฆ่าศัตรูไปได้100% level complete 100โอ้โหนี่คืออะไร Delivery โอ้ส่งวิญญาณเหรอไป100%เลยปึ้มไก่ Do you like hunking อะไรวะ Every enemy now has โอ้กลับมาที่เดิมนี่หว่า โอ้ที่เดิมจริงด้วยเชี่ย มาดิมาดิ เฮียมันมีตัวลอยด้วยเหรอ มา มีตัวลอยด้วยนี่ปืนอะไรวะสกาปะเนี่ย ยโอ้ยโยนขอเปลี่ยนปืนหน่อยอุ้ยคาตานะสวยงามมาคาตานะ มา มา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  เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน มารีกระสุนก่อนรอพี่ก่อน ไหนดูดินั่นมันมีอะไรไหม ตัวลอยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย มันโดดจากที่สูงเลยปะเนี่ย ได้เฮ้ยนี่ไง ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้สัตว์ โอเค ขี้เกียจนี้แม่งโคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้ มึงยิงกูเหรอไอ้สัตว์ เราไม่มีปืนอ่ะมันมีปืนแถวนี้ปะเนี่ยเฮ้ยจำได้ว่ามีตรงนี้มีคาตานะ นี่ไง ขอคาตานะไปแลกหน่อยนะไอ้เหี้ยนี่ มาไอ้สัตว์มาไม่ให้ซูมไม่ให้เสียงเลยนะ ได้อะไร ว้าว Desert Eagle ไปก็โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โว้โว้โว้โอ้โอ้เยอะเฮ้ย ปืนใหม่ปืนใหม่กูแล้วเอ้ยกูไม่ได้หยิบไอ้เหี้ย นี่ปืนนี้โกงปืนนี้โกงมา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 หมูเด้งหมูเด้ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมึงยิงกูหาพ่อมึงกูจะตายเหี้ย วิญญาณวิญญาณวิญญาณ เอ้ยมาดิมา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  เอ้ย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 ไอ้ห่านี่ มามามารับหลังกูเหรอรับหลังกูเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ย กูเหนื่อยกูเหนื่อยกับคำพูดกูเนี่ยโอ้ย SCAR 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 Free Fire SCAR Free Fire แรงมากแต่ไม่มี skin ปืนไม่มีแรง ปืนอะไรเอ่ยโอ้ยคาตานะว้าว ฟันฉับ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 แบบโลนิน โอ้ว้าว Arena Arena complete มึงยิงกูถามพ่อมึงเหรอ พ่อมึงเหรอฟันไม่โดนโทษที เฮ้ยตัวลอยมึงก็ลอยได้แค่นั้นแหละ แลกปืนได้เปล่านี่ไง มาดิ เอ้ยมันแลกได้เรื่อยๆป่าวะ ลองดูดิ โอ้ยแลกได้เรื่อยๆอ้าวอ้าวอ้าว ไอ้จบด่านแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ50 50อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันใครเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเล็ง snipe เนี่ย เฮ้ยป้าจะตายแล้วพี่ เลือดกูเหลือสองเลยอ้าวเชี่ยมา หลบก่อนขอปืนก่อนปืนโอเค มาอีสัตว์มา ไอ้กระสุนหมดเฮ้ย เฮียด่านบอสทุกคนด่านบอสนี่ระยะไกลระยะไกล เฮ้ยกูเหนื่อย มา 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 กูเล่น Free Fire มาก่อน เล่น Free Fire มาก่อนกระโดดยิง โดดยิง เอาหมดแล้ว เฮ้ย ลูกซอง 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 มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก ลูกซอง โดนลูกซอง อ้าว ไม่ โอ้ย เหมือนมันจะเล่นเป็น turn นะเนี่ย เรากลับมาอยู่ด่านเดิม ใช่ปะ ดูกันเอ้าเอ้าไม่ใช่ด่าน เอ้ยเจอมิงแล้วกูเจอมิงแล้ว มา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  มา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  เฮ้ยมันดือด่านแรกด้านบนมีปืนปะเออนี่ไง ขอแลกปืนกระตู้หน่อยนะ double shot ไม่กากเกิน นี่ มาเรื่อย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  กูรู้ว่าแผ่นซีดีเฮีย ไปเกาะ โอเค กูมีเลื่อย กูมีเลื่อย มาเดมา เฮ้ยเฮียตู้ทอง เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมือมาดิ มาดิ มา ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยมึงยืนเรียงกันเป็นชั้นเลยนะ มา เฮ้ยหมดแล้วเหรอ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างแบบนี้ ราคาอาจจะมึนหัวหรือว่าอาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับ ก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคอย่าถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณคลิป short ด้วยนะครับ